ศรีริต้าเผยภาพน่ารักน้องกวินกำลังขับรถเก๋งคันโปรด ชีวิตหลังแต่งงานที่ดีราวกับเป็นเจ้าหญิงเลยทีเดียวสำหรับคุณศรีริต้านางเอกสาวรุ่นใหญ่หลังจากที่แต่งงานกับสามีนักธุรกิจนอกวงการไฮโซกรณรงค์เดชก็มีทายาทลูกชายสุดที่รักน้องกวินมาเป็นแก้วตาดวงใจล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาริต้าได้โพสต์ภาพของลูกชายขณะที่กำลังนั่งขับรถเก๋งคันโปรดสีแดง งานนี้ทำเอาเพื่อนๆและแฟนคลับหลายคนเข้ามาคอมเมนต์อาทิเช่นถ้าอะไรคะเนี่ยน่ารักเกินไปแล้วครับ ทำไมหนูน่ารักจังเลยครับลูก น่ารักมากครับ